มาหาหลานฮักน้องไซคนงาม ฮะ อ่ะเอาขนมลุงเอกซื้อมาตอนมื้อนี้ นี่ ขนมเนี่ยนะ ครับก็เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงน้ำมันนี้
โดย
แล้วก็ นี่บักแตงเอาบักแตงด้วยเนี่ย แล้วนี่นี่อันนี้อย่างเนี่ย
เสื้อ
ซื้อเสื้อแขนยาวมาให้ลูก
สีเกา อยากเข้า
เห็นว่าลองเบิ่งดูว่ามันเป็นเป็นตาใส่เยอะบ่ลูก
อะไร
ลองเบิ่งดู ใส่เสื้อเด้ออย่าสิใส่นั่นเด้ออุ้ย
มาจาก
เบิ่งดูที่ถึกใจบ่สิงามบ่ เบิ่งดู
ได้
งามบ่
ใหญ่
กระตัวใหญ่ตัวซื้อมาไว้เพื่อ ลองใส่เบิ่งดู
ใส่ก็ได้
ฮะ
ใส่ก็ได้
<laughs> มักอยู่บ่
มัก
เออ
ก็มี
หอยอยู่นองก็มีติลายบ่
ลาย
โอ้เธอไปไปงมหอยดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ส้ม
ด้วย
อันนี้ไปเฮ็ดให้สุลุงเอกกิน
ได้
เออไป เฮ็ดอย่างปิ้งปิ้งส้มเนาะ
โดย
<laughs> ไอ้ขนมเนี่ย ขนมแซ่บเนี่ยลุงเอกซื้อมาตอนเนี่ย นี่ นี่ให้น้องใส่ อันนี้ซื้ออย่างแน่นี่หื
ซีรีส์ซื้อจอย
เคยเห็นหน้าลุงเอกบ่ หืเคยเห็นหน้าลุงบ่ เอาบ่เคยได้กินขนมน้ำนะบ่เคยตี
เคย
อันนั้นของแซ่บนะฮะน่ะเอาคนละอันกิน
เคยจ้ะ
ขี้เหงื่อจะทิ่มเด้อขี้เหงื่อเก็บให้ดีๆเด้อขี้เหงื่อนะ
โดย
เอออ่ะ กินลูก แซ่บบ่ลูกขนมล่ะ แซ่บบ่ อีหลานนี่เด้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ขนมไข่อะลูก
แซ่บ
เออ กิน
ไม่ได้หรอก
อีหลาอยู่ปอใดล่ะลูก หึ หึเบิ่งกล้องแม่
ปสอง
ปอใดก็
ปสอง
ปสองอันนี้เด้
ปสี่
ปสี่แล้วอืมอันนี้เป็นเอื้อย เป็นสิเป็นสามแล้วอันนี้ปสองอยู่ยังเด็กน้อยอยู่ กินลูกแซ่บบ่ มักบ่ <laughs> น้องไส้ที่ เทศยังซื้อน้องเอกกินนะมื้อนี้
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่ บ่ ไอ้มันมาหานี่ไอ้มันเอาหยังมาต้อนแน่ หึ หึ
เราเอา เราเอาไปนัวเอาขนม
แป้งนัวเอาขนม
เลย
อืม
เอาเงินให้
อืม แล้วอย่างอีก เบิ่งได้ไหมเบิ่งกล้องได้ไหมเว้ยโอ้ สงสัยมีคนมาหาหลายบ่ขึ้นฮอดลุงเอกเลยเนาะ แม่นบ่
บ่มี
บ่ขึ้นฮอดลุงเอกเลย <laughs>
เอาไว้ให้แม่เฒ่า
เก็บไว้กินหรอกอืมเออแม่เฒ่าบ่อยู่ติ
โดย
เพิ่นไปไส
ไปอยู่เฮือนน้าสาวน้าสาวมีลูก
อ้าวน้าสาวมีลูกอีกแล้วแม่มีลูกน้าสาวก็มีลูกอีกเออ
บอก
อยู่หุ่นบ่อยู่บ้าน
อยู่พุทธ
อยู่บ้านใดลูก
อยู่วันอะไร
อะไรไงเออ เป็นลองเสือใหม่โอ้ก็ใส่กับพอดีแหละลูกเห็นบ่ใส่ได้หลายปีเลยนี่เอองามบ่
งาม
เออ เป็นได้เสือใหม่ เพื่อนที่ตำข้าวให้ลุงเอกเบิ่ง ตำตำดูอยู่บ่ลูกหืมต้องใส่นะ มือหนึ่งตำจักเทื่อ
เดี๋ยวหนึ่ง
มือหนึ่งตำเทื่อหนึ่งบ่ลูก
โดย
อันนี้ก็ถือว่าตำไว้
แหละ เพื่ออะไรนะ
เด็กน้อยอายุสิบ น้องใส่จักปีละสิบเอ็ดปีนะลูกเนาะ
โดย
เพิ่นแข็งแรงนี่เป็นนางเอกล้านวิวของลุงเอก อันนี้คือตำกินนะเนี่ยตำข้าวไว้กินนะ ลงสีก็มีนะลูกเนาะ แต่ว่าก็ยังนิยมตำอยู่ แข็งแรงขนาดนี้น้องใส่
ทำบ่
สาวน้อยเผ่าบูมังกรนะครับเผ่ามังกร
นั่นมันกล้าไปจ้ะ กูชั่ว
นางเอกนางเอกล้านวิวของลุงเอก ใส่เสื้อที่ลุงเอกซื้อให้มาตำข้าววันนี้
นั่นมันกล้าไปจ้ะ มันกูชั่ว นั่นกล้ากูชั่ว
อืมเอาตำช่วยกันตำลูก ตำให้มันนั่นเด้
แต่เดี๋ยวมาจะตีในท้อง
โอ้หนักเลยเนี่ยนะ หนักเติบด้วยนี่นะ น่าจะ สามโลได้มั้งครับเนี่ย ข้าวที่กระเด็นกระดอนมาก็เป็ดน้อยก็กินนะ
ตะมันคิดอะไรมาแล้ว
คือโรงสียังมีนะครับแต่ว่าคนที่นี่ก็ก็ยังนิยมตำข้าวอยู่นะครับ ตำข้าวไว้กินประหยัดเงินนะครับ เพราะว่าโรงสีนั้นก็ต้องใช้เงินนะครับ
ไม่ใช่แก มาต้นก่อนมา
แข็งแรง <laughs>
พักก่อน
อ่ะฟัด ฟัดยกแรกนะครับ โอ้แตกด้วยฮะ แตกอยู่นะครับนะอืมกระเทาะ อ่ะฟัด อ่ะฟัด ฟัดยกแรก
ไม่กิน
กระเทาะ ฟัดจะเครือลูกจังสิได้เนี่ย
หมู
<laughs> ฟัดจนมันได้บ่
เป็นตั้ง
นะครับ เด็กอายุขนาดนี้รู้จักทำงานช่วยพ่อแม่นะครับ หากินกับหมานได้น้องไซนะแม่นบ่ไซ <laughs> หาหน่อไม้กับหมานบ่ คุณจิรอได้บ่คุณจิโป้มได้บ่ลูก
เลย
หาป่าก็เก่งเนาะ แล้วลุงเอกบ่ไปน้ำหนักเมื่อย <laughs> งมหอยก็เป็นบ่
เป็น
อืม หนักโพด นางตัวน้อยปสองกันนะสิเจ็ดปีเจ็ดปีบ่ลูก หนัก
เจ็ดปี
ให้ลองให้เพิ่นลองต่ำเบิ่ง แต่แพงขนาดนี้เนี่ย
อ่านนั้นดัก
ตึบ ตึบแข็ง แข็งแรงขนาดเลยสาวน้อยนี่นะครับน้องไซเนี่ย มีเป็นนางเอกหลายคนเนาะมาถ่าย ไอ้มันมาถ่ายแล้วไผอีกเห็นไอ้ไอ้นายได้มาถ่ายลูกแม่นบ่ แล้วไผอีกลูก
บ่ฮู้
หลายคนบ่
บ่ได้
บ่หลาย <laughs> บ่จื้อ
บ่ฮู้ชื่อ
บ่ฮู้ชื่ออ้าวบ่จื้อชื่อลุงแล้วจักซั่นบ่ จื้ออยู่บ่ลุงนี่
ชื่อ
<laughs> หมายนึกว่าบ่จื้อสิไปแล้วเนี่ย อืมน้อยใจแล้วบ่จื้อลุงเอกนี่ ปานนั้นละถามหาลุงเอกเมื่อไหร่สิมา เออ <laughs> เอาลูกเอาตำ เริ่มเป็นเม็ดแล้วเด้ ต้องแข็งแรงนะครับตำแบบเนี้ย กว่าจะได้กินเนี่ยต้องตำเป็นชั่วโมง
Paro mo muk pa Paro an pa Paro pa le.ไปออนก็ดาวก็มาใส่
สาวน้อยเผ่ามังกรนะครับ ชนเผ่านี้ต้อง ผู้หญิงนี่จะทำงานบ้าน
แม่เราบ่ให้ดอกแต่แม่เฒ่าแล้วหาย ฮะ
กระเด็นกระดอนมาก็กิน ใส่หลายโพดเนี่ยลุงว่าทีละ
ยันมันตกไก่แบบนี้
อืม เนี่ยมันบ่ต่อเนื่องอ่า แข็งแรงขนาดเลยตึกตักตึกตัก
นี่น้องมุก
อืมอืมเอาทำตามไปเลยของลูกนะ
ง่ายก็เห็น ไอ้เจอ ก่อนที่กู
โอ้ยนางน้อยนี่
เก่งกว่าใครอีก
จักปีนี่ลูก
เจ็ดปี
เจ็ดปีเออ ซ้ำกับนางนี่ตัวนี้เจ็ดปีคือเดียว อืม
เขาบอกแปดปีนะลาวเราเป็นคนน้อยเด็ก
อืม โอ้เก่งเก่งลูกเก่งเจ็ดปี อีลาตำซุมือบ่ หึ
บางเตือก็ตั้มบางเตือ
เอ้น้องมุก ตำตลอดบ่ลูก
เออ
โอ้นะ อื
หัก
ม
แต่ให้ ให้เราพัดเราพูด
อืมอืม
เอาไม่ปฏิอันอม
น้องมุกดา
ไม่เพียนเอามัน Laki này.
โอ้เก่งเว้ยนางน้อยนี่ปัดเข้าก็เป็นบานเนี่ย โอ้เก่ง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 ลูก เด็กน้อยเจ็ดปีเด้อเนี่ย หันหน้าใส่กล้องมึงดู ยิ้มแน่เออเก่งไว้ล่ะเนี่ย เก่ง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 
น่าได้
อืมแพงแพงลูกแพงเก่งขนาดเลย ตัวน้อยซ้ำนี้เนี่ยคนนะ อืม คักลูก อันนี้ด้านหนาอันนี้ คือมันอันนั้นแล้วด้านหนาป่ะเนี่ยอันบางคันด้านด้านแหลม ด้านแหลมนี่ให้มันเปลือกกระเทาะนะครับ
จัดการเอาเด็ก
แต่นี้ด้านหนาคือจะเอาเม็ดข้าวแล้วนะครับ ส่วนนะโอ้แข็งแรงขนาดน้อง น้องไซ น้องไซคนงามหลานฮักลุงเอก หลานสาวลุงเอกต้องแข็งเข้มแข็ง โอ้เก่ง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  นะ
อืม กล่องกล่อง เอากล่องใจ กล่องเอา
โอ้โอ้ยตุ่ม อือหือแข็งแรงเลย เด็กน้อยเจ็ดปี
ชอบไปน่าใจบ้าง
เด็กน้อยเจ็ดปีนะครับน้องมุก
น่าจะได้เห็นชอบหัง
อืมสุดยอดเลยน้องมุก
นี่หวัง
จะแหลกแล้วนะครับจะได้กินแล้ว อืมอืมได้
ตัวที่ห้าอย่า
ลาว ตัวที่ห้ายอมหมดก้าวกี่เจ็ดปั๊บ
เดือน
ทักเสียว
อ้าว
ที่ลาตา
นี่มาสิอ้าว
ทิ้ง
เสร็จนานแล้ว
<laughs> เออ
สักแล้วนะชักได้ สักแล้วตัว
อืมแข็งแห้งลูกแข็งแห้ง
มาจอยนี่ก็ มากล้าจ้ะ
อืม อืม
เดินมา กว่า
มวยจะนั้นนะก็
เล็กเลยยงรี ไอ้ไพ่เดียว
ใครไปดัก
ดักกลับไป อะไรเยอะ
ดังมากล้า
มาวันนี้เด้ ยังกล้าตรักมากันแล้ว
Bác lo mẹ con.
มาตลอดไหนมาตา
Rồi, tắp mà là mẹ ta.
ไปไปเนี่ยเรามากลับกันนะ
To.
มามาลีเต้
อื
Lộc rê.
มแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
Ông mọi cái. Mới cho em cả.
ไม่เอามาจะเอา ไปเราเว้ย ก็ไม่กรอบอยู่มาหมุกมั้ง มุมุมุกะเลือดเดียวกัน
Yang
ยังยังน้องกอก ได้จั่ว
Bông cho nó cháu nè.
Ờ. Ồ, man phải chia đứng lên cái. Đứng lên cái.
โอ้ได้จังหวะแข็งแรงตุ้ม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  <laughs> ตุ้ม
Anh chơi nào. Sư cả chơi. Cái đồ cả chơi.
ซื่อ กระจอยโตกระจอย
Rồi.
สมซื่อเลยเนาะลูกเนาะนางจ่อย นางจ่อยแต่แข็งแรงนะครับ
Ai là cái
Cái gì vậy? Cứ em mà.
เอาเมื่อกรอกเตะกล่องเรียกเลยไม่ใช่อะไร
Mà em.
ไม่ค่อยละ
Mình to, mình lo quay quay, mình lo rê cái muối.
โอ้ยตบ
ไปกล้าไป
เสียงดังดีนะครับ ต้องแข็งแรงนะ
Muối muối băng quay chả tại nhà muốn. Nhìn. Yang hot ở đây. Yang hot.
หนูเราไม่ไปกว่า
Yang hot.
เอาสายเราพูดยกเราเขาจะไม่เป็นไร
พักก่อน โอเค Được. Người ta
Cái nhà đọc đọc đôi em với ta mình
là đây kìa, ăn đây đây. Hẹp lọc nào đi. Này tao ăn nó bữa trên chạy ăn đây đây mà. แตงตาพื้นพื้นใจ เออ
อืมใกล้จะได้แล้วนะครับเนี่ยใกล้จะได้แล
เอาหนึ่ง้เกี้ย
วฝีมือเด็กน้อย
เอา
สาวน้อย
แต่ตอนนี้เอาไปดิ
ที่กระเด็นกระดอนมาก็เป็ดกินนะครับ
ได้เลย
นี่ก็กองเชียร์ครับตำด้วยกันใกล้จะได้กินแล้วนี่โอ้ฝีมือเด็กน้อยเนี่ยก็จะได้กินแล้วนะครับนี่ตำจริงๆจังเลยน้องมุกก็แข็งแรง
ไอ้โอ้ย
เด็กเจ็ดปี
Mama.
ไอ้โล นี่ละ
<laughs> หนักนะฮะอันนี้มันหนักนะครับ ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่เบานะครับประมาณสามสี่โลได้มั้งเนี่ย
ก็อ่าน
เดี๋ยวลุงเอกจับมึงดูลูก นะ
อ่าน
โอ้สามสี่โลได้ครับ ไม่ใช่เบาๆนะครับเอาลูก
ไปกับตัวเลย
อ๋อเดลี่ กวายเนี่ยนะ
อันนี้ชื่ออย่างเกาะอันนี้
น้องลี่
น้องลี่คนงาม เออแต่แพงความไว้มือนี่ได้คนงามๆมาเอากล้องลุงเอกไว้น้องลี่ เก่งๆนั่นเลยลูกไอ้แพงแพงแพง ไม่ได้ตำเล่นๆนะครับตำไว้ใช้งานนะครับตำไว้กินนะครับ ก็จะได้แล้วเนี่ย ฝัดอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้ว นี่ต้องระวัง มันกระเด็นนะครับ
กระเด็นเลยอะไรกิน
เออ น้องใส่เอามามาเยอะไปเด้ มาหลายโพดนะ
โย
อ๋อนั่นน่ะฟงออกเบิดเลยฮะ เห็นบ่ฮะ
เบรกเนี่ยเลย เป็นกิน
ดีแล้ว เอาจวกกะเธอเปล่า
เอาละ
แล้ว งมกรอไปเลย
ให้งมให้ ไอ้นัวเลยไอ้
พี่อ่าน
น่ะไปไหนเดี๋ยวจวกไปไปพาไปนอน
ไม่ไป
ไม่ไปไม่
ไปงมห้อยบ่
ใกล้จะได้แล้วนะครับเนี่ย
ก็หมู
ยกสุดท้ายละ ใกล้จะได้ละ เห็นไหมผลงานเด็กน้อยเนี่ย ใกล้จะได้ข้าวแล้วเนี่ยตามแป๊บเดียว
นี่ได้เลยเห็น
ได้แล้วบ่ลูก
นี่
เออเก่ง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 นะผลงานเด็กน้อยวันนี้ อ่ะยิ้มดู <laughs> อืม อ่าได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วได้บาทเนี่ย มากินโอ้คือหิวแห้งเนาะเบาน้อยนี่กะ กินจะได้ไปโรงเรียนต่อ ไปเยอะบ่ผู้ใดบ่ได้ไปนี่
ไปมั้ง
สี่สาวหนึ่งบ่าว <laughs> มากินน้ำเดียว อันนี้ป้าเนาะป้าน้องไซอันนี้ อันนี้น้องจอย น้องจอยอยู่ปอใดลูกปอสี่บ่น้องมุกอยู่ปอใด
พอได้เจ้าเรียนบ่
ปอสองน้องลี่เด้
ข้าวนำกัน
น้องลี่หรือน้องลิน
น้องลี่
น้องลี่ปอสองน้องไซอยู่ปอห้าแล้วบ่าวน้อยนี่เด้อยู่ปอใด
ปซี่
ปอสี่เนาะ
บ่แม่นละปะช่องคอยปะซี่
เอออ๋อไซอยู่ปอสี่อยู่ปอห้าแล้วอ่ะมามากิน
เดี๋ยวเราจะติดตามชีวิตาของเรา
<laughs> นี่กินได้หลายลูกนะกินซุปหน่อไม้นะ
อ่ะ
เดี๋ยวมันที่บูดก่อน
ไอแอมหนึ่งใจ
แอมบ่จะโดยจะโดยอ้าวห้องคนมากินข้าวน้ำดูใส่
ห้องมาถ่ายห้องกันเลย
ใส่
จะได้เยอะ
อืม
ได้เยอะ
จะโดยเอ่อจะโดยแอมแอม
จะได้แอม
กินเบิร์ดรถแล้วจะว่าให้อย่างอ่ะบ่พอดอกซื้อมาสองอันนั้นถ้าฮู้ว่าหลายจะสิซื้อมานั่นอยู่ มันบ่มีฮอตบอลน่ะนั่นเด้บ่มีฮอตบอลว่างอะนะมันเต็มเลยเอาซื้อมาฝากเพิ่นทั้งขนมทั้งอันนั้นแน่จะซื้อหยังอ่ะนอสารกับหอยมา <laughs> แกงบ่ทันละจิกินลูกเด็กน้อยกิน อันนี้ของลุงอันนี้ลุงลุงต้องกินสุก <laughs> แล้วนี่พี่น้องกันหมดบ่น้องลีนี่ได้เป็นพี่น้องบ่
มันกันนี่พี่น้องพี่น้อง
อ๋ออืมคือว่าบ่เคยเห็นหน้าลุงเอกก็ซั่น
ฮะ
หึน้องจ้อยเคยเห็นลุงอยู่บ่ลูก
เฮ้ย
บ่แม่นเคยได้กินขนมนำลุงอยู่บ่ว่าบ่เคยเคยมันบ่อืม
เฮ้ย
เคยมามาคนจอยๆแบบนี้
อาเด้ออาเด้ออาคือจะเจ้ามามาจะเจ้าสบายอัน
ไปเคยจะแก้วเคยนะก็ก่อนจอยๆแน่ๆ
ข้าวเที่ยงนะครับกินกับเด็กน้อยน่ารักทุกคนนะครับ สาวน้อยเผ่าบลูมังตอง
เคยได้จากแกอันบอก
เผ่าบลูมังกรบ้าน
แต่อันใจเคยได้บอกมันใจกลางคือได้
อะไรน้อย เมืองเซโปน
มาดาวกินข้าว
ขึ้นมา
กินบ่ได้
มักจานกินได้หรือไม่
เรื่องให้ลูก
ถ้าไปเรียนหนังสือตั้งใจเรียนบ่เนี่ย
ตะกี้
หืม
ทำใจ
แน่ใจ ว่า
ทำใจ
เดี๋ยวสิส่งสายสืบมาว่าน้องไซตั้งใจเรียนบ่
ขนาดนี้ปะ
แล้วดื้อบ่น้องไซดื้อบ่หืม ฟังความฟังความครูบ่
ไม่เลิกให้ตัวไอเรา บ้าหรือเปล่า
หืม
ติดตามเอา
อืม
บางทีแจ๊กเลย บ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย